สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน อะไรทำอะไรของนายอะเพื่อน ทำอะไรของนายหรออุ้ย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  โอ้หลบหลบฟิวฟิวฟิวตีหมุนติ้วติ้วต่อโอเคนะผมอยู่กับผมเลขคือวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนโดยการใช้ XLR8 นะครับผมตัวเกรียนที่น่าจะโคตรเกรียนนะครับผมเดอะเกรียนของแท้เลยนะ ไปแล้วก็เปิดประเด็นกับไอ้หมอนี่กันก่อนเลยนะผมไป ไอ้หนุ่มว่าไงล่ะไอ้หนุ่มโอ้มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มโดนหนุ่มโดนหนุ่มโดนหนุ่ม หนุ่มก็ต้านทานความรุนแรงนี้ไม่ได้นะผม ต่อให้เป็นไอ้หนุ่มก็เหอะ <laughs> พลังของข้านะมันช่างขี้โกงยิ่งนัก เฮ้ยปุ๊บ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 ต่อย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 รัวๆต่อยรัวๆต่อยรัวๆไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนิ่งไอ้หนุ่มนิ่งไอ้หนุ่มนิ่งหนุ่มอย่านิ่งหนุ่มอย่านิ่งหนุ่มก็โดนหนุ่มนิ่งเหรอหนุ่มนิ่งหนุ่มหายไปเลยครับหนุ่มน่าจะออกไปเลย นี่นะผม หมุนไปเลยหมุนไปเลย เฮ้ยเฮ้ยนายนาย เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นนายแถวๆนี้ใช่ปะ อยู่ไหนละอยู่ไหนละไปไหนละครับผมโอ้โห นู่น นู่น มีคนอยู่ปะแถวนี้ โหไม่มีใครให้เกียรติเลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะกดซีหมุนตูมโดนไหมโดนนะโดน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 นะครับผมโดนเจ็ตเลโดนเจ็ตเลโดนเจ็ตเลโดนโดนโดนเจ็ตเลตีเลยก็ต่อยเจ็ตเลหายกลางอากาศขนาดอยู่ข้างบนก็ยังไม่รอดนะผมนี่ดู นายใช่ไหมที่แปลงร่างเป็นเจ็ตเลเมื่อกี้ ตายซะเอื้อ เอื้อ เอื้อ ลากคลี่แตก เอา เอ้ยอย่าค้างดิอย่าค้างดิ โอ้โห โอเคครับผมว่าทำไมโทรศัพท์เข้าไม่ได้ <laughs> ในโทรศัพท์ค้างเพราะอะไรเนี่ยผมรู้แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็รู้ซึ้งแล้ว นะฮะ ไหนพวกไหนแกไปเกิดตรงไหนแล้ว อยู่ไหนเนี่ยเพื่อนฮัลโหลเพื่อนไปเกิดไหนล่ะ เอ้ยเพื่อนนะผมเพื่อนจะแปลงร่าง นายใช่ไหม นายกระโดดไปตูมต่อยไปเลยว้าไปต่อยแล้วก็หมุนหมุนหมุนเกรียนเกรียนโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้แหลกจริงว่ะเข้าใกล้เข้าหน้าไม่ได้เลยซูมหน้าแล้วแหลกมากนะผม มันมีใครจะแปลงร่าง มีใครจะแปลงร่างนะฮะ อยากซัดอะอยากซัดคนอะแบบขอแบบตึงๆได้ไหมแปลงร่างมาแปลงร่างมา แปลงร่างซัดหน่อยเร็วมา แปลงร่างแปลงร่างเร็วเร็วเร็วจะแปลงไหมฮะ มาสักตั้งมาเร็วแปลงร่าง เร็วรออะไรเพื่อนตีตี ตี ตีมาเร็วเพื่อน โอ้ยไป พระเจ้าใจฟอขนาดนี้ก็หายไปซะ ทำไมไม่แปลงร่างนี่ไม่ใช่เกมสันติสุขนะเพื่อน ถ้านายอยู่เซิร์ฟธรรมดานายก็ต้องแย่งชิงความแข็งแกร่งกันอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่เซิร์ฟเดินไปสวัสดีจ้า วันนี้เราตื่นเช้าเลยนะ นั่นมันเซิร์ฟของเด็กแบบอนุบาล2เซิร์ฟนี้มันสำหรับเด็กเด็กโคง <laughs> เด็กเกรียนครับเด็กเกรียน หวัดดีนายเพื่อนแปลงร่างเร็วๆฉันจะลองซัดเอเลี่ยนที่นายมีหน่อยนะไป เอาหมุนอยู่นั่นแหละเอา แปลง เลือกสักตัวหนึ่ง นั่นแหละเอาแล้วแปลงร่างเดียวกันแล้วก็ตีไปเลยหนึ่งตีไปไงโดนเอาแปลงร่างไอ้หนู โอ้โหแล้วแปลงร่างเป็นตัวเดียวกันพี่จะเอาอะไรมาสู้ผม ผมมันเปิดก่อนนะพี่ โอ้โห เอาเพื่อนนะเพื่อน ปุ๊บปุ๊บไป ยังไงเอ้ยโอ้โหแข็งกระเด็นกระเด็นถึงกระเด็นกระเด็น เอาเลือกมา ชนไปหนึ่งทีเอาแปลงร่างเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตีไปเลยตีไปเลย ยังไงหมุนไปดิหมุนไปดิ หายไปไหนแล้วอ่ะโอ้ย เขาน่าจะหนีรอดเนื้อมือผมไม่ได้แล้ว นะครับไม่เขาก็ตุยเย่ไปแล้วนะ เฮ้ยนี่ยังไม่ตุยเย่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยอ้าวล้มเอาลุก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  อ๋อเจอแล้วนะผมเจอแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าไปตีว้าไปตีตีต่อยไปตีเลยตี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  นะผมโอ้โหลอยอากาศลอยอากาศ ทอร์นาโดฟ้าทอร์นาโดเฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบบัก ไหลแล้วไหลแล้วเริ่มเละแล้วเริ่มเละ ควบคุมยากนะผมทน เฮ้ยพวกคนอยู่ไหนหมดเนี่ยฮะ ไม่มีใครเกรียนเลย โอ้โหโล่งจัดเลย มันน่าจะจุเซิร์ฟคนน่าจะจุได้สัก ล้านคนนะ แบบเกรียนกันมันๆนะ เอานายอยู่ในนี้นายอยู่ในนี้เหรอโดนต่อยไปดิโดนต่อยไปดิต่อยไปเลยเนี่ยฟันหมุนหมุนตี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 หาย โอ้โห บอกเลย ว่าหาย หายเลยหายเลย เอา เอาเอ้ยออกไปดิวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วออกไปสิ โอ้ my god ต้องกลับร่างเดิมจริงใช่ไหมนี่ เฮ้ย นี่นะผมก็ออกมาเรียบร้อยแล้วเพลงก็เปิดอีกแล้ว สุดยอดจริงเลยวะเอาไม่ใช่จะเอาเพชรออก นะผมเร็วแรงทะลุนรกนะครับผม หมายถึง Accelerate อะ แล้วเราก็เกลียนอยู่คนเดียวนะครับผม <laughs> เหงาเลยทีนี้เพื่อนไปเกิดไหนอะสนามนู่นเหรอ โอ้โหเพื่อนไปแล้วนะครับผมไปคลิปนี้ ก็อาจจะไปลุยต่อนะครับผมเพราะว่าตอนเซิร์ฟนี้คนที่อยู่จุดเกิดที่ไม่มีเลยนะครับผมไปแล้วไปลุยกันต่อเลยนะจ๊ะแล้วจ้า โอเคนะผมก็เจอนี่นะผม ultimate Ultimate อะไรอะ Ultimate Spider Monkey แล้วผมก็จะซัดเขาเลยนะ เอ้าแล้วกลับร่างไปไหนรีบกลับร่างไปไหนแล้ว แล้วพอเขาจะไม่รู้ตัวนะผมว่าผมกำลังกด C ลงหัวเขาบูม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 ตุ้มตุ้มตุ้มหายไปเลยเฮือ นายต้องแปลงร่างเป็น Ultimate นะ อย่ากลับร่างแบบนี้ เพราะพวกนายอาจจะมีชะตากรรม ที่มิอาจเลี่ยง ตายซะเอื้อ พลังแห่งการเกรียน ตุ้ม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  แล้วนายก็จะแตกแบบไม่รู้โอ้ยเละเละ <laughs> เป็นชิ้นเลยเฮ้ยเฮ้ย นี่นายถึกขนาดนั้นเลยเหรอไป ถ้าซีเอ็กต่อยซีบุนติวติวตีนี่โดนโดนไม่เห็นถึกไม่เห็นถึกโดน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 ไปดิโดนไปดิโอ้ยโดนไปต่อยไปเอ้ยเอา ultimate ultimate เหรอ ultimate เหรอ ultimate Swarm Fire เหรอ เอาจะเก่าจะเก่าหรือเปล่าจะเก่าหรือเปล่าเฮ้ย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 โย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 ฮัลโหลโยโยอะไรทำอะไรนายนายทำอะไรนายทำอะไรเอ้ยทำอะไรโดนโดนโดน โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ นี่นี่นี่หมุนหมุนติ้วติ้วติ้วหลบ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 อะไรอะไรอะไรทำอะไรของนายอะเพื่อน ทำอะไรของนายเหรอเฮ้ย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  โอ้หลบหลบฟิวฟิวฟิวนี่หมุนติ้วติ้วต่อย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 ตายโอ้โห นี่ ultimate จริงปะเนี่ยทำไมนายมัน somebody จังเลยนายมัน somebody เซ็งกับ somebody อ้าวอ้าวอ้าวเจ็ตเลมาดูเหตุการณ์เหรอมาดูเหตุการณ์โดนนะโดนนะดูข้างบนนะโดนนะนี่นี่ดูเจ็ตเลนะผมโดนอีกแล้วเจ็ตเลโดนแบบเดิมเลย แตกกลางอากาศไปซะ <laughs> เฮ้ย ultimate ไอโคไอโคเฮ้ยปุ๊บปุ๊บหลบหลบ หลบหลบปุ๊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 บหลบปุ๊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 บหลบอะไรอะไรนายทำอะไรนายทำอะไรอยู่ข้างบนก็ไม่รอดหรอกนะอยู่ข้างบนน่ะอยู่ข้างบนก็ไม่รอดหรอกนะโดนโดนนายโดนโดนโดนไม่ดีโดนไม่ดีคันอ่ะคันเจ็บเอาเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอะไรทำอะไรทำอะไรนายทำอะไรนายทำอะไรนายทำอะไรโดนต่อยอากาศกลางอากาศยืนบนหัวเป็นไง เอาเอื้อ โดนโหโดนเอ็ก ultimate เอ็กโคเอ็กโค skill ทีเดียวหายเลยนะผมเพื่อนๆเอ็กซเรย์ก็โดนจัดการไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม โดนเอ็กโคเอ็กโคนะผมถ้าผมท่าซีทันนี่น่าจะมันกว่านี้นะฮะไป สำหรับเอ็กซเรย์เกียนก็ได้จบลงแล้วนะผมเพราะโดนจัดการไปเรียบร้อยนะฮะตัวต่อไปก็จะเป็นโฟอาร์มนะผมไปคลิปนี้มีมันเท่านี้แล้วจ้ะไปแล้วจ้า